สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรากำลังอยู่กันในช่วงของไม้ใบค่ะ และไม้ใบนะคะที่วันนี้ฝนจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ก็คือต้นออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ และต้นออมนาคแดงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูถึงข้อแตกต่างของสองต้นนี้นะคะว่าเขามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะ เพราะว่าและหลายคนเหมือนกันที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะคะว่าเขาคือตัวเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนละตัวกันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะเขามีลักษณะแตกต่างกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ฝนจะมาบอกถึงข้อแตกต่างของสองตัวนี้นะคะสองต้นนี้ว่าเขาแตกต่างกันตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะมาแยกถึงจุดแตกต่างของเขากันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาเริ่มดูนะคะที่ลักษณะของต้นออมญี่ปุ่นกันนะคะ ออมชมพูญี่ปุ่นค่ะ ออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ลักษณะใบของเขาจะมีความหนานะคะ ใบอ่อนจะเป็นสีชมพู แต่เมื่อแก่แล้วนะคะ เป็นใบแก่เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวค่ะ จะเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวอ่อน แซมด้วยสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วเส้นขอบใบของออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ จะไม่มีสีเขียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูล้วนแบบนี้เลย จะมีสีเขียวเข้ามาก็ต่อเมื่อเป็นใบแก่แบบนี้ค่ะ ถึงจะเริ่มมีสีเขียวเข้ามานะคะ แต่เขาก็จะเป็นแค่แบบเป็นเขียวจางๆนะ ด้านหลังใบของออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ นี่คือหลังใบของเขา เส้นกลางใบนะคะ ด้านหลังจะนูนลึกจะนูนสูงขึ้นมาเลยนะคะ จับดูเนี่ยคือแข็งเลย และถ้ายิ่งเป็นใบแก่นะคะ ใบจะยิ่งแข็งมากเลยค่ะ เส้นหลังใบก็จะเป็นหลังใบนะคะ ท้องใบก็จะสีเดียวกันกับใบอ่อนทั่วๆไปอย่างนี้เลยนะ ดูสิ เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วขอบใบของเขานะคะ ก็จะมีรอยหยักแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบหยักๆนะคะ เป็นคลื่น เป็นหยัก นี่นะคะ ก็คือต้นออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ คือออมนาคแดง ลักษณะของออมนาคแดงนะคะ ก็จะมีส่วนที่คล้ายๆกันนะคะ กับออมญี่ปุ่น ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเขาเป็นตัวเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีจุดแตกต่างของเขานะคะ อย่างเช่นจุดแรกนะคะ ก็คือใบอ่อนค่ะ ใบอ่อนของออมนาคแดงนะคะ จะอ่อน ก็คือจะเป็นใบแบบบางนะคะ เป็นใบบางแล้วก็จะเหมือนกับพวกตระกูลออมทั่วๆไปเลยค่ะ คือใบบาง แล้วก็สีที่ขอบใบนะคะ ขอบใบของออมนาคแดงค่ะ จะมีสีเขียว อยู่ตรงขอบใบนะคะ ทุกใบเลยก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็แบบเป็นเขียวรอบเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย แดดก็ส่อง อืม อ่า อันนี้ไปทางโน้นนี่มันทางนี้อ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีสีเขียวนะอยู่ที่ขอบใบ แบบนี้ แล้วในเรื่องแล้วในส่วนของความหนา ส่วนความหนาของใบนะคะ ถ้าเป็นใบแก่ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความหนาขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแข็งนะคะ ถ้าเป็นออมชมพูญี่ปุ่นเนี่ยใบใบแก่ของเขาเนี่ยจะแข็งเลยแหละ แต่ว่าถ้าเป็นออมนาคแดงนะคะ ใบแก่ของเขาก็จะ หนาขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองนะคะ ก็คือมี texture ของความความความหนา เป็นใบที่จับดูแล้วก็รู้สึกว่าหนานะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เห็นได้ชัดๆเลยดูง่ายๆนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ออมชมพูญี่ปุ่นไม่มีเส้นขอบใบสีเขียว ออมนาคแดงนะคะ มีเส้นขอบใบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ลักษณะใบของออมชมพูญี่ปุ่นจะหนากว่า ออมนาคแดงนะคะ ส่วนใบแก่ค่ะจะคล้ายๆกันก็คือใบแก่ใบแก่ใบของเขานะคะ ใบที่แก่แล้วจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าก็จะมีสีชมพูแต้ม อันเนี้ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็แต่ แต่ก็ยังมีจุดแตกต่างกันอยู่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นออมนาคแดงเนี่ย ถึงจะใบแก่จะคล้ายๆกัน แต่ก็ยังมีเส้นขอบใบเป็นสีเขียวๆแบบนี้อยู่นะคะ เห็นไหม นี่นะคะก็คือจุดแตกต่างของออมนาคแดงและออมญี่ปุ่นค่ะ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ของเขาทั้งคู่นะคะ ขยายพันธุ์ได้เหมือนกันเลย เพราะว่าเขาก็เป็นซิงโกเนียมด้วยกันทั้งคู่เนาะ เป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ เขาก็เราสามารถขยายพันธุ์เขานะคะ ด้วยวิธีการนำข้อของเขานะคะ มาปักชำแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา แล้วก็ ถ้าเวลาเขาเกิดไหลเลื้อยออกไปนะคะ เราก็ตัดข้อจากไหลเขาอะค่ะ มาปักชำแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะแยกเขาเป็นสองกระถางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ของทั้งสองต้นนี้กันนะคะ อ่า ก็ เดี๋ยวเราต้องเอาดินออกก่อนเพื่อที่จะดู อ๋อ โอเค คือเขาปักชำมาสองยอดนะคะ สอง สองต้นพอดีเลย ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเขามากนะคะ ก็แค่เปลี่ยนวัสดุปลูก วัสดุปลูกเดิมนะคะ ที่เขาใช้ปลูกมาก็จะเป็น มีดินนะคะ ดินกับเอ่อขุยมะพร้าวนะคะ เป็นดินปลูกผสมขุยมะพร้าว แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะ ต้นนี้นะคะก็รากสมบูรณ์แข็งแรงดี แล้วก็เขาก็กำลังจะแตก ยอดใหม่ออกมานะคะ มียอดใหม่ของเขาเนี่ยตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นใหม่ เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นของเขาเพิ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ฝนจะแยกเป็นสองต้นนี้ก่อนนะ จะได้ เอ่อ เพิ่มจำนวนค่ะ หรือถ้าไม่งั้นก็คืออาจจะแบ่งขายสักต้นนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดูอีกที นี่นะคะ ก็ได้แล้วสองต้นนี้ อ่ะวางไว้ก่อน นี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นออมญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เพราะว่าทั้งสองต้นนี้ฝนก็สั่งทางออนไลน์มานะคะ ก็เลยมาทำให้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วก็จะได้มาแยกขยายแล้วก็ดูดินไปด้วยกันเลย อ่า ร้านนี้นะคะ ออมญี่ปุ่นเขาจะใช้ขุยมะพร้าว เอ่อ ใช้มะพร้าวสับนะคะ เป็น เป็นหลักเลย แทบไม่มีดิน ก็มีดินอยู่ค่ะ แต่ว่ามีไม่เยอะ อ่า อ่า นี่นะคะ ฝน นี่นะคะ ฝนไปล้างมาแล้ว ก็คือตรงเนี้ยตัดได้นะ จะแยกเขาประมาณช่วงตรงเนี้ยนะคะ แยกออกจากกิ่งเดิม นี่นะคะ ออกมาแล้ว เขาก็จะมีรากติดอยู่นะคะ แล้วก็มีแง่งนี้ อ่ะ ได้ไหม อ่ะ ได้แล้ว โอเค ทีนี้นะคะ พอแบ่งใบอย่างนี้นะคะ ฝนก็จะมีหนึ่งต้นกับอีกหนึ่งแง่งนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งข้อตาเขาเนี่ยแหละ ตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะออกเป็นต้นได้อีกนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวกิ่งนี้นะคะ ฝนก็จะเอาไปเพาะเออไปชำไว้อีกกระถางหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเอาไปปลูกใส่กระถางนึงค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์หรือว่าเป็นวิธีการแยกต้นนะคะ ของต้นออมชมพูแล้วก็ออมแล้วก็แล้วก็ออมนาคแดงนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ต้องทานะคะ ปูนแดง ปูนแดงนะ ซื้อได้ทั่วไปแล้วก็คือแบบประโยชน์ของปูนแดงเนี่ย เยอะมาก ใช้ได้หลายอย่างมากเลยนะคะ เอามาใช้กับต้นไม้ก็ได้ คนแก่คนเฒ่านี่ก็ช่างทำเนาะ ปูนแดงทำมาจากขมิ้นนะคะ เขาก็จะแบบมีฤทธิ์ร้อนช่วยในเรื่องของการรักษาแผลได้นะคะ ไหนล่ะอันนี้ออกมาจากตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงตัดชึบ อ่า พอเราเสร็จแล้ว เราก็ป้ายปูนแดงนะคะ เอาไว้แบบนี้สำหรับวัสดุปลูกนะคะ ที่ฝนใช้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ดินเดิมของเขานี่นะคะ เราก็ใช้ได้นะคะ ใช้ดินเดิมของเขาเลยก็ได้ แล้วก็จะเป็นวัสดุปลูกตัวอื่นด้วยนะคะ ก็คือใส่ดินแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นดินที่ฝนทำที่ฝนเลือกมาจากต้นไม้ที่แบบเราไปซื้อถุงเข้ามานะคะ เนี่ยในนี้จะมีแกลบ มีแกลบนะคะ แล้วก็มีดินใบก้ามปู แล้วก็มีมะพร้าวสับค่ะ ก็เอาใส่เข้าไปเพิ่มด้วย เพราะว่า ต้นไม้นะคะ จริงๆเขาเกิดจากดินนะ ถ้าเราเขาควรที่จะต้องมีดินด้วยนะคะ ให้กับเขา ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายหรอกค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าเราก็ใส่ดินเข้าไปในแบบว่า ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ให้เขาเนี่ยมีความโปร่งนะคะ ให้ดินเขามีความโปร่ง เขาก็อยู่ได้นะ แค่แบบให้มันโปร่งหน่อยก็เพียงพอแล้วนะคะ เนี่ย เอาแบบนี้เลย ชึบ ก็เอาขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยนะคะ ใครจะแบบว่าใครใครใช้ อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครใครใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าใครอยากจะใช้แค่ เออ หรืออยากจะแบบว่าใส่ดินให้เขาไปสักหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า เนี่ยดินเนี่ยมีความโปร่งมากเลยนะคะ จะเป็นมะพร้าวสับ มี อ่า มีอะไรมั่ง มีมะพร้าวสับ มี เอ่อ ขุยมะพร้าว มีแกลบ แล้วก็มีดินใบก้ามปูนะคะ นี่เลย เขาจะแบบเป็นดินที่ค่อนข้างร่วนนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ดินสูตรเนี้ยเรารดน้ำเขาเพียงแค่วันละครั้งก็เพียงพอนะคะ เขาก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็ยังเก็บความชื้นไว้ให้เขาได้เพียงพอสำหรับหนึ่งวันเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ ฝนก็จะเอาเขาลงปลูกนะคะ ฝนก็จะใส่วัสดุปลูกลงไปรองก้นกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำต้นที่เราแยกออกมาเนี่ยปักลงไปเลยค่ะ เอาวางลงไปเลย แบบนี้ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปนะคะ แต่เราไม่ต้องฝังต้นเขาลงไปลึกนะคะ แล้วก็เอาแค่แบบให้ลงไปในดินสักหน่อยก็พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเอาไปลงไปลึกมาก นี่ค่ะ ในดินผสมนี้นะคะ ก็จะมีปุ๋ยละลายช้าอยู่แล้วนะคะ ออสโมโคส จากที่เราถอดออกจากกระถางเมื่อกี้นะคะ เขามีปุ๋ยอยู่แล้ว ฉะนั้นฝนก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ อีกสักเดือนนึงหรือว่าให้เขาแบบตั้งตัวได้แล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยให้เขาเพิ่มก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับออมนาคแดงนะคะ ต้นนี้นะคะ ฝนจะใส่กระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาก็อยู่ในกระถางใหญ่แบบนี้แหละ แล้วก็ให้กระถางใหญ่เหมือนเดิม เพียงแค่เรามาปรุงวัสดุปลูกให้เขาเพิ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวฝนใส่มะพร้าวสับลงไปรองที่ก้นกระถางก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ดินสูตรโปร่งนะคะ ตอนนี้ดินโปร่งมาก ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาต้นของเขานะคะ มาวางเอาไว้ในกระถางค่ะ จัดรากให้เขานิดนึงนะ เขาจะได้ชอนชัยได้สะดวกนะคะ หาอาหารได้สะดวกขึ้น อ่า จัดรากให้เขาด้วย อ่า หลังจากนั้นเราก็เอาวัสดุปลูกลงไปเลย เรียบร้อย ต้นไม้เนี่ยปลูกง่าย อืม นี่นะคะ เวลาที่เราปลูกนะคะ เราไม่ต้องใส่ดินเข้าไปจนเต็มกระถางนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำเนี่ย น้ำจะไหลออกจากกระถางจากด้านบนแล้วก็ดินนะคะ ที่เราใส่เข้าไปหรือว่าวัสดุปลูกที่เราใส่ลงไปเนี่ย ก็จะ ไหลออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับออมชมพูญี่ปุ่นนะคะ ที่ฝนเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ อ่า แยกต้นเขาออกมาจาก กิ่งเดิม นี่นะ ได้อีกหนึ่งต้น อุ๊ย แล้วเหลืออีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งเนี่ยจะเป็นแง่งตัวนี้นะคะ เป็นกิ่งของเขาที่ฝนแยกออกมา อันนี้ฝนจะเอามา ชำใหม่นะคะ เพื่อให้เขาแตกต้นแตกตาใหม่ค่ะ ให้ต้นของเขานะคะ แง่งของเขาเนี่ย อ่ะกิ่ง ไม่รู้ใช้เรียกว่าอะไร กิ่งของเขาเนี่ยค่ะ โผล่ขึ้นมาแบบนี้ ไม่ต้องเอาฝังลงไปจนหมดนะคะ ให้มีโผล่ขึ้นมาสักนิดนึง อ่า เวลาที่ต้นเขาออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ ฝนคิดว่าน่าจะ ต้นใหม่เขาน่าจะออกจากช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตรงช่วงนี้ของเขาเนี่ยมีตานะคะ มีอีกหนึ่งตาอยู่ตรงนี้ คิดว่าน่าจะออกมาได้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวอันนี้ฝนก็จะชำเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็หลังจากนี้หลังจากที่เราปลูกอะไรเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รดน้ำเขาแค่เพียงวันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าดินของเราวัสดุปลูกของเราเนี่ยมีความโปร่งระบายน้ำได้ดี แล้วก็ เก็บความชื้นได้เพียงพอสำหรับหนึ่งวันที่เขาจะได้รับนะคะ ส่วนแสงแดดนะคะที่เราจะนำเขาไปเลี้ยงนะคะ ก็คือเขาอาจจะชอบแสงแดด เอ่อ แสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลอดทั้งวันจะทำให้เขาสวยนะคะ แล้วก็โตได้ไว แต่ว่าฝนเคยไปเจออยู่ที่นึง เขาเอาต้นออม ญี่ปุ่นนี้นะคะ ไปไว้ในที่ร่มเลย คือแทบจะไม่โดนแสงเท่าไหร่นะคะ คือแทบจะไม่โดนแดดเลยค่ะ เป็นที่ร่มเลย ปรากฏว่าต้นนั้นของเขานะคะ ใบของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูจัดมากนะคะ เดี๋ยวต้นนี้นะคะ ฝนจะลองทำแบบนั้น และได้ผลยังไงนะคะ ฝนจะมาบอกกับเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับฝนในช่องสวนอุ่นดินใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ